รถตู้ทั้งคันถูกขังในบ้านปิดตายแต่ไม่มีใครอยู่ในบ้าน ไม่มีเพื่อนที่พวกเขาตามหาไม่มีร่องรอยของครอบครัวนั้นแล้ว พวกเขาเจอใครล่ะครับเมื่อคืน สวัสดีครับพบกับ โกสช็อคสตอรี่ เอาเรื่องผีมาขยี้ประเด็นกันอีกคลิปนึงแล้วสำหรับคลิปนี้เราจะมาขยี้ประเด็นกับเรื่อง ครอบครัวที่สูญหายโดยคุณมืดได้มาเล่าไว้ผ่านทางช่อง The Ghost Radio Official นะครับ หากใคร ไม่ชอบชื่ออ่าไม่ชื่นชอบในการสปอยของเรื่องราวนะครับก็แนะนำนะครับให้ลองไปฟังคลิปต้นฉบับ ผ่านทางช่อง The Ghost Radio Official นะครับตามชื่อเรื่องนี้เลยเพราะว่าเนื้อหาของช่องเราจะเป็นการพูดถึงประเด็นสำคัญที่เราได้รับมาจากเรื่องนี้ ดังนั้นเราจึงเลี่ยงไม่ได้หรอกครับที่จะ พูดถึงเนื้อหาในบางส่วนแต่ถ้าใครสามารถฟังคร่าวๆได้ก็ไปรับฟังกันได้เลยนะครับ โดยเรื่องราวคร่าวๆนะครับเรื่องนี้เป็น สิ่งที่ควรเป็นแค่ทริปเยี่ยมเพื่อนเก่าอ่ะกลับกลายเป็นคืนสยองเมื่อคุณมืดและเพื่อนๆเดินทางไปหาตั้มที่หายหน้าหายตาไปนานทั้งที่ติดต่อไม่ได้แต่กลับมีสายโทรศัพท์จากเขาระหว่างทางพร้อมคำบอกทางเข้าบ้านอย่างแม่นยำพวกเขาพบตายายที่บอกให้เข้าไปในบ้านได้และค่ำคืนนั้นก็เต็มไปด้วยเหตุการณ์ประหลาดตั้งแต่พ่อแม่ของตั้มที่ปรากฏตัวทั้งที่ควร ทั้งที่ควรไม่อยู่บ้านนะครับและจนถึงเรื่องชวนขนลุกที่ตากับยายเสียชีวิตไปแล้วหลายปีแต่สิ่งที่หลอนที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เห็นหากเป็นแต่ตอนเช้าเมื่อพบว่าประตูรั้วถูกล็อกจากด้านนอกขณะที่พวกเขาอยู่ในบ้านและตั้มที่อยู่กับพวกเขาทั้งคืนกลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยยิ่งไปกว่านั้นญาติก็ยืนยันว่าครอบครัวนี้หายสาบสูญไปเกือบสองปีแล้วแล้วเมื่อคืนล่ะครับพวกเขาอยู่กับใคร ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆสำหรับ เรื่องครอบครัวที่สูญหายนะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงประเด็นสำคัญของคลิปเรานะครับนั่นก็คือการพูดถึงความน่าสนใจของเรื่องนี้ว่ามีความน่าสนใจอะไรบ้าง โดยความน่าสนใจอย่างแรกนั่นก็คือเรื่องของการหายตัวไปอย่างลึกลับของครอบครัวตั้ม จุดที่น่าสนใจและก็เป็นแกนหลักของเรื่องก็คือครอบครัวของตั้มรวมถึงตั้มพ่อและก็แม่นะครับได้หายตัวไป ประมาณเกือบสองปีแล้วตั้งแต่ช่วงที่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นและไม่มีใครทราบชะตากรรมเลยแม้แต่ญาติก็ไม่ทราบว่าไปอยู่ที่ไหนหรือยังมีชีวิตอยู่หรือไม่แต่คุณมืดและเพื่อนกลับสามารถติดต่อและก็เดินทางไปหาตั้มที่บ้านหลังนั้นได้นี่ก็คือความลึกลับประการแรกที่ชวนให้สงสัยว่าคนที่ติดต่อมาและก็ครอบครัวที่พวกเขาไปหาคือใคร ต่อไปความน่าสนใจข้อที่สองนะครับ นั่นก็คือเรื่องของเหตุการณ์ประหลาดเรื่องของการเข้าออกจากบ้านคณะของคุณมืดอ่ะเดินทางไปถึงบ้านตั้มและก็สามารถเปิดประตูรั้วที่เป็นลูกกรงเก่าเข้าไปได้โดยการยกประตูขึ้นซึ่งเป็นประตูที่ไม่ได้มีโซ่คล้องหรือล็อกกุญแจแต่ในเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อตำรวจและชาวบ้านมาถึงประตูรั้วกลับถูกคล้องด้วยโซ่และก็แม่กุญแจล็อกอยู่ด้านนอกทั้งๆที่รถและก็คณะของคุณมืดยังอยู่ด้านในบ้านก็ทำให้เกิดคำถามว่าพวกเขาเข้าไปได้อย่างไรในเมื่อประตูถูกล็อกจากข้างนอกซึ่งก็เป็นเรื่องที่อธิบายไม่ได้ด้วยหลักเหตุและก็ผลปกติเลย ต่อไปความน่าสนใจข้อที่สามนะครับนั่นก็คือเรื่องของการปรากฏตัวของบุคคลที่คาดว่าเป็นพ่อและแม่ที่หายไป ในช่วงที่กำลังนั่งสังสรรค์กันคุณมืดและเพื่อนๆรวมถึงกลุ่มเพื่อนที่ตื่นมาทีหลังได้ยินเสียงคนเดินลงมาจากชั้นสองและก็เห็นเป็นขาทั้งสองข้างเดินลงมาต่อมาบุคคลเหล่านั้นก็เดินลงมาจนเห็นชัด และพวกเขาก็คิดว่าเป็นพ่อกับแม่ของตั้มจึงยกมือไหว้ทักทายแต่ว่าบุคคลทั้งสองกลับไม่รับไหว้ไม่มองหรือไม่คุยกับพวกเขาเลยแต่ตรงเข้าไปคุยกับตั้มเพียงคนเดียวและบอกว่าจะไปต่างจังหวัดทั้งที่ก่อนหน้านี้ตั้มบอกว่าพ่อกับแม่ไปต่างจังหวัดแล้ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำๆกันสองครั้งกับคนสองกลุ่มในคืนเดียวกันก็ทำให้เกิดความสงสัยว่าพวกเขาได้พบกับอะไรกันแน่ ต่อไป ความน่าสนใจข้อที่สี่นะครับนั่นก็คือเรื่องของการเผชิญหน้ากับบุคคลที่เสียชีวิตไปแล้ว นอกจากการพบกับผู้ที่คาดว่าเป็นพ่อกับแม่แล้วเพื่อนของคุณมืดยังจำได้ว่าตอนเขาเข้าซอยในบ้านนะครับเขาก็เห็นตาและยายของตั้ม ออยู่ริมบ่อตรงกลางปากทางแต่เมื่อถามตั้มเกี่ยวกับเรื่องนี้ตั้มก็บอกว่าตากับยายของเขาเสียชีวิตไปแล้วเกือบสามปีโดยมีรูปภาพยืนยันว่าบุคคลที่เห็นอยู่ตรงนั้นน่ะมันตรงกับรูปตาและยายจริงๆนี่ก็เป็นการยืนยันการพบวิญญาณหรือผู้เสียชีวิตไปแล้วซึ่งเพิ่มความน่ากลัวและก็ความเหนือธรรมชาติให้กับเรื่องนี้นะครับ ต่อไปความน่าสนใจข้อสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องของเบาะแสที่เกี่ยวกับความขัดแย้งทางการเมืองท้องถิ่น แม้จะมีความลึกลับและเหนือธรรมชาติแต่เรื่องนี้ก็มีเบาะแสที่เชื่อมโยงกับการหายตัวไปของครอบครัวตั้มกับประเด็นในโลกของความเป็นจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาที่ครอบครัวหายไปนั้นตรงกับช่วงที่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นและพ่อแม่ของตั้มเองก็เป็นกำนันซึ่งเป็นเหมือนหัวคะแนนใหญ่ คุณมืดและก็ผู้ดำเนินรายการนะครับสันนิษฐานว่าครอบครัวของตั้มอาจถูกอุ้มหรือทำให้หายตัวไปจากความรุนแรงที่เกี่ยวข้องกับการเมืองท้องถิ่น ทำให้เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องผีหรือสิ่งเร้นลับเท่านั้นครับแต่ยังพาดพิงถึงเหตุการณ์จริงที่น่าเศร้าและรุนแรงที่อาจเกิดขึ้นได้ในสังคมนั่นเอง ต่อไป อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการขยี้ประเด็นเกี่ยวกับความน่าสนใจของเรื่องนี้ ต่อไปนี้เราจะมาพูดถึง ประเด็นสำคัญในเรื่องของแง่คิดนะครับ ว่าเรื่องนี้ได้สอดแทรกแง่คิดอะไรให้เรากลับมาได้คิดตามกันบ้างครับ โดยแง่คิดอย่างแรกครับนั่นก็คือเรื่องของ ความน่ากลัวของการหายตัวไปอย่างลึกลับ และก็ปมการเมืองท้องถิ่น เหตุการณ์นี้เริ่มจากความลึกลับของการหายตัวไปของครอบครัวตั้มที่ไม่มีใครพบเจอนานเกือบสองปี พร้อมเงื่อนงำที่เชื่อมโยงถึงการเมืองท้องถิ่น เพราะพ่อของตั้มเองก็เป็นกำนันและก็หัวคะแนนคนสำคัญ การหายตัวอาจไม่ใช่แค่เรื่องลึกลับ แต่อาจสะท้อนถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นได้จริงในบางพื้นที่ของสังคม ต่อไปแง่คิดอย่างที่สองนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่ใช่คนเป็น กลุ่มของคุณมืดได้เจอกับตากับยายของตั้มที่เสียไปแล้ว และพบกับพ่อแม่ที่ไม่ควรอยู่ที่นั่น พวกเขาพูดน้อยไม่ตอบสนอง และไม่มีปฏิสัมพันธ์กับแขก ซึ่งเป็นลักษณะที่พบในเรื่องเล่าผีจำนวนมาก แล้วก็สะท้อนความหลอนที่เกิดขึ้นจากการเข้าไปอยู่ในเขตของผู้ที่ไม่ใช่คนเป็น ต่อไปประเด็นข้อที่สามนะครับ นั่นก็คือเรื่องของพฤติกรรมที่ผิดธรรมชาติของสิ่งลี้ลับ คนที่อ้างว่าเป็นพ่อแม่ของตั้มไม่รับไหว้ ไม่พูดกับแขก แล้วก็เอาแต่พูดซ้ำๆว่าจะไปต่างจังหวัด นี่คือพฤติกรรมที่ไม่เป็นธรรมชาติ แล้วก็มักพบในเรื่องราวของวิญญาณที่ยังติดค้าง หรือวนเวียนซ้ำในสิ่งที่พวกเขาจำได้ในตอนมีชีวิตอยู่ ต่อไปแง่คิดอย่างที่สามที่สี่ครับ นั่นก็คือเรื่องของประกาศปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่ท้าทายเหตุผล รั้วหน้าบ้านที่เปิดง่ายตอนเข้า แต่กลับถูกล็อกด้วยโซ่จากด้านนอกในตอนเช้า ทั้งที่ไม่มีใครออกไปไหนได้ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลธรรมดา ก็เป็นจุดพีคของเรื่องที่ทำให้ทุกคนนะต้องยอมรับว่ามีบางสิ่งที่เหนือธรรมชาติเกิดขึ้นกับพวกเขาจริงๆ ต่อไปประเด็นข้อสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเรื่องจากเหตุการณ์ธรรมดาสู่ฝันร้ายที่ไม่คาดถึง กลุ่มเพื่อนที่แค่ต้องการไปเยี่ยมเพื่อนเก่ากลับก็ต้องมาเจอเรื่องราวสุดหลอนที่พลิกชีวิตในชั่วข้ามคืน พวกเขาไม่ได้แค่เผชิญกับผี แต่กลายเป็นพยานของคดีการหายตัวที่ไม่มีคำตอบ สะท้อนว่าบางครั้งแค่ไปผิดที่ผิดเวลาก็อาจพบกับความน่าสะพรึงที่ไม่มีวันลืมก็เป็นได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการขยี้ประเด็นกับเรื่องครอบครัวที่สูญหายก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับฟังได้จนถึงในช่วงนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจการคอมเมนต์หรือการกดไลค์นะครับ ก็อยากให้แนะนำเรื่องเล่าเรื่องไหน อยากให้เราขยี้ประเด็นลองแนะนำกันเข้ามานะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ขอให้ติดตามครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่รับฟังครับขอบคุณครับ